สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน 4 ปีก็ยังหวานใหม่-เต๋อ จีบกันออกสื่อช็อตนี้ FC แซวสนั่นหวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลายแถมยังเพิ่งควงคู่กันไปล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบชิลๆฉลองรักครบ 4 ปีไปหมาดๆสำหรับคู่รักลุงลิงของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และนางเอกใหม่ดาวิกาต้องบอกเลยว่าคู่นี้มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนกันไม่ซ้ำเลยล่ะครับอย่างล่าสุดก็หยอดหวานกันกลาง IG อีกแล้วเมื่อหนุ่มเต๋อแชะภาพสวยๆพร้อมแท็กถึงแฟนสาวโดยระบุแคปชั่นว่าไม่ต้องตามมาผมหลงงานนี้สาวใหม่ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าหลงหนูหลงหนูหลงหนูแม้สวยเก่งแสนดีแบบนี้ลุงไม่หลงได้ไงไหวล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ